ข้อ 200 บอกว่ามีประจุ A นะฮะเป็นประจุบวก ขนาด 100 เท่าของจุอิเล็กตรอน ประจุ B เป็นประจุลบ ขนาด 200 เท่าของประจุของอิเล็กตรอน และประจุ C เป็นประจุบวก ขนาด 300 เท่าของประจุของอิเล็กตรอนวางอยู่ห่างกันในรูป ให้เขียนแรงแสดงทิศทางของเวกเตอร์ ของแรงประจุ A นะก็คือแรงที่กระทำต่อประจุ A นะเนื่องจากประจุ B และประจุ C โดยปกติแล้วเนี่ยประจุไฟฟ้า ถ้าเราเอาประจุบวกกับประจุบวกมาวางไว้ใกล้กัน มันก็จะส่งแรงผลักออกจากกัน หรือถ้าเราประจุลบนะครับกับประจุลบมาวางใกล้กัน มันก็จะส่งแรงผลักออกจากกันเช่นกัน ถ้าเกิดเราประจุบวกมาวางไว้ใกล้กับประจุลบ มันก็จะส่งแรงดึงดูดเข้าหากันนะครับ ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยแรงที่ทำต่อประจุ A เนื่องจากประจุ B ก็จะเป็นแรงดูดนะอันนี้ก็จะเป็น FAB แต่ประจุ A และ C เป็นประจุลบ ดังนั้นแรงก็จะเกิดเป็นแรงผลัก อันนี้เป็น FAC นะครับ ทิศทางตามนี้ FA เท่ากับเท่าไหร่ ไม่รู้เรายังไม่ได้หาขนาด เราต้องหาเป็นขนาดมาถึงจะรู้นะแต่ตอนนี้เราเขียนแค่ทิศทางไปก่อนนะครับ ก็คือโดยสรุป F ถ้าเราให้บอกแกนนี้คือแกน x นะครับ FAB เนี่ยก็มีขนาดเท่ากับ FAB คูณกับเวกเตอร์ i เมื่อ i คือเวกเตอร์แกน x เวกเตอร์ 1 หน่วยนะส่วน FAC เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ FAC นะเพราะว่า FAC อยู่ในทิศลบ x ในทำนองเดียวกันถ้าเรามาทำข้อ 2 อันนี้เป็นประจุบวกบวก อันนี้เป็นลบ หาแรงที่กระทำต่อประจุ B นะครับ A กระทำต่อ B เป็นแรงดูดนะอันนี้เราก็จะได้ F BA C กำลังต่อ B ก็เป็นแรงดูดเช่นกันนะ อันนี้จะเป็น FBC นะเช่นเดิมถ้าเราให้แกนนี้เป็นแกน x นะเราก็จะได้ FBA เนี่ยก็มีขนาดเท่ากับ FBA ลบ I หรือลบ FBA คูณกับเวกเตอร์1หน่วยตามแนวแกน I FBC ก็มีค่าเท่ากับ FBC คูณกับเวกเตอร์1หน่วยตามแนวแกน x นะก็คือ FBC I ในทำนองเดียวกันข้อที่3นะเรามีลบ นี่เป็นประจุลบ B เป็นประจุบวก หาแรงที่กระทำต่อประจุ C นะครับ เนื่องจาก A ก็จะกลายเป็น FCA นะครับ B กระทำต่อ C ก็จะเป็นทิศนี้ FCB เช่นกันถ้ากำหนดแกนนี้คือแกน x นะครับงั้นเราก็จะได้ FCA เท่ากับขนาดของเวกเตอร์ FCA คูณกับเวกเตอร์1หน่วยตามแนวแกน x เวกเตอร์ FCB ก็เท่ากับ FCB คูณกับลบ i หรือเท่ากับลบ FCB I นะครับนี้เราก็ได้ทิศทางของเวกเตอร์ทั้งหมด มาดูขนาดนะครับของแรงนะครับ จากแรงที่ทำต่อประจุ A FA เท่ากับ FAC บวกด้วย FAB นะฮะเราก็จากข้อที่1เนาะเราก็จะเห็นว่า FAC เนี่ยไปทางลบ x ส่วน FAB มาทางบวก x ดังนั้นเราก็แทนค่าตามเครื่องหมายเข้าไปเลยนะเป็นลบ นะ K ประจุ A คูณด้วย Q ของประจุ C ส่วนด้วย R A C ทั้งหมดยกกำลังสอง ตามแนวแกน x บวกกับ K Q A คูณด้วย Q ของ B R A B ยกกำลังสอง แกน x เสร็จแล้วเราก็แทนค่านะครับ K ก็คือ9คูณ10กำลัง9 Q ก็คือ QA ก็คือ100 Q E QC ก็คือใส่เครื่องหมายลบด้วยเดี๋ยวลืม300 QE หารด้วยระยะห่างระหว่าง A กับ C ก็คือ3เซนติเมตรก็3คูณ10กำลังลบ2เมตร ทั้งหมดยกกำลังสอง ตามเวกเตอร์ I บวกกับ K ก็คือ9คูณ10กำลัง9 A ก็คือ100 QE B ก็คือ200 QE เราไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกลบตรงนี้นะครับที่ประจุเพราะว่าเราบอกไปแล้วในเวกเตอร์ ระยะห่างระหว่าง A กับ B ก็คือ1เซนติเมตร ก็คือ1คูณ10กำลังลบ2เมตรทั้งหมดยกกำลังสอง จากนี้เรากดเครื่องคิดเลขออกมาเราจะได้ FA มีค่าเท่ากับลบ3คูณ10กำลัง17คูณด้วยประจุของอิเล็กตรอนยกกำลังสอง ตามทิศของเวกเตอร์ I บวก18คูณ10กำลัง17คูณด้วยประจุของอิเล็กตรอนยกกำลังสอง ตามเวกเตอร์ I สองอันนี้เอามารวมกัน เราก็จะได้เป็น18ลบ3ก็เหลือ15คูณ10กำลัง17ประจุของอิเล็กตรอนก็คือ 1.6 คูณ10กำลังลบ19คูลอมป์ นะครับยกกำลังสองด้วยอย่าลืม กดเครื่องคิดเลขออกมาเราจะได้แรงที่ทำต่อประจุ A มีค่าเท่ากับ 3.84 คูณ10กำลังลบ20นะครับ ตามแนว เวกเตอร์ I เนี่ยหน่วยเป็น นิวตัน ครับอันนี้คือคำตอบของข้อนี้ ถามต่อ นะครับแรงที่ประจุ B จะมีค่าเท่าไหร่ แรงที่ประจุ B ก็คือ FBA บวก FBC นะ แรงที่ประจุ A นะ มันก็จะเป็นแรงดูดทั้งคู่เนาะ เราก็ได้อันนี้คือ FBC อันนี้คือ FBA นะครับ แทนค่าเข้าไป FBA ก็อยู่ในแกนลบ x QB QA หารด้วย RBA ยกกำลังสอง I บวกกับ K QB QC ส่วนด้วย RBC ยกกำลังสอง I เช่นกันดังนั้นเราแทนค่าตัวเลขเข้าไป เราได้ FB เท่ากับลบ9คูณ10กำลัง9คูณด้วย200 QE 100 QE หารด้วยระยะห่างระหว่าง A กับ B ก็คือ1เซนติเมตร คือ10กำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ9คูณ10กำลัง9นะครับ QB ก็คือ200ประจุของอิเล็กตรอน QC ก็คือ300เท่าของประจุของอิเล็กตรอน คูณกับเวกเตอร์1หน่วย I คูณกับเวกเตอร์1หน่วย I หารด้วยระยะห่างระหว่าง B กับ C ก็คือ2เซนติเมตร ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาเราจะได้พจน์ข้างหน้ามีค่าเท่ากับลบ18คูณ10กำลัง17คูณประจุของอิเล็กตรอนทั้งหมดยกกำลังสอง ตามเวกเตอร์ I พจน์หลังคือ 13.5 คูณ10กำลัง17คูณประจุของอิเล็กตรอนยกกำลังสอง เวกเตอร์ I เอามารวมกัน นะครับเราก็จะได้แรงสุทธิที่ทำต่อประจุ B มีค่าเท่ากับ ลบ 4.5 คูณ10กำลัง17คูณกับประจุอิเล็กตรอนก็คือ 1.6 คูณ10กำลังลบ19ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับเวกเตอร์ I กดเครื่องคิดเลขมาเราได้สุทธิ แรงที่ทำประจุ B มีค่าเท่ากับลบ 1.152 คูณ10กำลังลบ20นะนิวตัน ข้อ คำถามที่3นะครับ ก็คือแรงที่ทำต่อประจุ C นะครับ เราก็จะเห็นว่า FCB คืออยู่ด้านนี้ FCA ก็ไปบวก X นั้นเราได้ FC เท่ากับ FCA บวก FCB ก็มีค่าเท่ากับ K QC QA ส่วน RCA ทั้งหมดยกกำลังสองเวกเตอร์ I ลบกับ K QC QB ส่วน R CB ทั้งหมดยกกำลังสองเวกเตอร์ I นะครับ ที่เหลือเราก็แทนค่าตัวเลขเข้าไป นะ K ก็คือ9คูณ10กำลัง9นะครับ QC ก็คือ 300 เท่าของประจุของอิเล็กตรอน QA ก็คือ 100 เท่า ของประจุของอิเล็กตรอน ระยะ RAC ก็คือ 3 เซนติเมตร ก็คือ3คูณ10กำลังลบ2เมตร คูณกับเวกเตอร์ I ลบกับ K ก็คือ9คูณ10กำลัง9 QC ก็คือประจุอิเล็กตรอนคือ 300 เท่า ของประจุของอิเล็กตรอน QB ก็คือ 200 เท่า ของประจุของอิเล็กตรอน นะคูณกับเวกเตอร์ 1 หน่วยตามแนวแกน x หาระยะระหว่าง B กับ C ก็คือ2คูณ10กำลังลบ2เซนติเมตร ดังนั้นเราได้ FC ออกมา มีค่าเท่ากับ3คูณ10กำลัง17คูณกับประจุของอิเล็กตรอนยกกำลังสอง เวกเตอร์ I ลบกับ 13.5 คูณ10กำลัง17คูณกับประจุของอิเล็กตรอนยกกำลังสอง เวกเตอร์ I ดังนั้นเราได้สุดท้ายแรง มีค่าเท่ากับลบ 10.5 คูณ10กำลัง17คูณกับประจุของอิเล็กตรอนคือ 1.6 คูณ10กำลังลบ19ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับเวกเตอร์ I FC เท่ากับลบ 2.69 คูณ10กำลังลบ20นะครับหน่วยเป็น นิวตัน